بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่ติดตามรายการเพิ่มบุญลดบาปทุกๆท่านนะครับ เรื่องของการเรียนรู้ศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่วาญิบ เป็นฟัรดูอีนนะครับคำว่าฟัรดูอีนก็คือบังคับ แบบ รายบุคคล นะถ้าเป็นฟัรดูกิฟายะก็คือบังคับใน แบบรวมนะมีคนหนึ่งคนใดเนี่ย เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ซากอตออาลินบากีน แปลว่าคนอื่นก็ ตกไปหมายความว่าไงก็ไม่ถูกบังคับเช่น การไปละหมาดยานาซะห์เนี่ยเป็นฟัรดูกิฟายะห์ ปรากฏว่าในหมู่เก็มมีคนไปละหมาดแล้ว3คน4คนคนในหมู่เก็มนั้นก็รอดไป แต่ปรากฏว่าไม่มีใครไปละหมาดสักคนหนึ่งเลยพี่น้องปล่อยให้อืดเน่าเลยนะไม่มีใครจัดการศพเลยก็รับบาปกันไปทั้งหมู่เก็ม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนศาสนาเนี่ยอันนี้ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์อดุลลตีฟไปเรียนแล้วฉันรอดแล้ว พออาจารย์ไปเรียนแล้วไม่ใช่พี่น้องผมเรียนก็คือเป็นส่วนตัวของผม มันไม่ทำให้ฟัรดูที่พี่น้องถูกบังคับนั้น ตกลงไปแต่ประการใด เหมือนกับเรื่องละหมาดนั่นแหละ ละหมาดก็เป็นฟัรดูอีนนะครับทุกคนต้องละหมาด บางวันพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ย่อฉันป่วย วันนี้ย่อป่วยนะเจ็บเข่าย่อวันนี้หยุดละหมาดนะเดี๋ยววันนี้ฉันละหมาดแทนให้ทำได้ไหมเนี่ยไม่ได้พี่น้อง ไปละหมาดแทนย่อไม่ได้ นะแต่ไปเป็นอิหมัมให้ย่อได้ เห็นยัง แต่ไปละหมาดแทนย่อวันนี้ละหมาดซุโบฮ์4 รอกอะห์ยังไงอ่ะ ก็2 รอกอะห์เนี่ยของฉันอีก2 รอกอะห์นี่เนียดให้ย่อไม่ใช่พี่น้องเป็นฟัรดูอีน แปลว่าบังคับรายบุคคล นะให้คนอื่นคนหนึ่งคนใดทำแทนได้ไหมไม่ได้ ดังนั้น เรื่องของศาสนาเนี่ย นะจึงเป็นเรื่องที่บังคับรายบุคคล สิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่เราจะได้รับความรู้จากเรื่องศาสนาก็คือการศึกษา พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และในปัจจุบันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆนะครับที่ มีหนังสือดีๆเนี่ย <coughs> ให้พวกเราได้ค้นคว้าให้พวกเราได้อ่าน สมัยก่อนเนี่ยพี่น้องครับ หนังสือ ที่เป็นหนังสือตำรับตำราศาสนาเนี่ย ก็จะเป็นภาษามาลายูนะ ดังนั้นรุ่นโตกีโตวังเราเรียนมาลายูเนี่ยก็มีปัญหาหรอกครับเพราะอะไร เพราะมันมาแบบนั้น นะมีกีตับนู่นกีตับนี่นะ แต่ปัจจุบันนี้ มีหนังสือที่เป็น ภาษาไทยแล้ว หนังสือหลายๆเล่มพี่น้อง40หะดีษ อิหม่ามนะวะวีก็ถูกแปลเป็นภาษาไทย ตัฟซีรอัลกุรอานแม้กระทั่งตัฟซีรของอิบนุกะซีรซึ่งเป็นตัฟซีรแบบใหญ่นะพี่น้องคำว่าใหญ่ก็คือมีรายละเอียดเยอะเนี่ย ก็ถูกแปลเป็นภาษาไทยส่วนหนึ่ง หนังสือบูลูกุลมารอมพี่น้องเป็นหนังสือ หะดีษอะห์กามของอิบนุฮะญัรอัสกอลานีก็ถูกแปลแม้กระทั่งซอฮีฮ์มุสลิมซอฮีฮ์บุคอรีก็มีการแปลเป็นภาษาไทย นะกุรอานนี่ทั้งเล่มเนี่ยมีคำแปลหมดนะ อยู่ว่าเราจะหยิบฉบับไหนมา คำถามว่า ในเมื่อ <coughs> ความรู้เนี่ย ถูกทำให้สะดวกง่ายดายแล้ว หรือบางคนอาจจะไม่ต้องอ่านก็ได้ใช้ฟังก็ได้ ฟังอาจารย์สอนฟังอาจารย์ได้อธิบายฮัมดุลิลละห์ และเรายังตอบกับอัลลอฮ์ว่าฉันไม่รู้ อัลลอฮ์จ๋าที่ฉันทำเพราะฉันไม่รู้คำถามว่าไปอยู่ที่ไหนมาถึงไม่รู้ ไปอยู่เกาะเหรอพี่น้องอยู่ในเผ่าเหรอ นี่อยู่บนอยู่ทุกอย่างในดุนยาเนี่ยอาเลมดุนยาหมดเลยพี่น้องรู้หมด ในดุนยาเนี่ยรู้หมดเลยแต่ถ้าเรื่องศาสนาฉันไม่รู้เป็นไปได้ไหม ทีเรื่องดุนยาเนี่ยอาเลมจังพี่น้องแต่พอเรื่องศาสนาไม่รู้เนี่ยผมว่าอันนี้อันตราย ดังนั้น ผมอยากจะหยิบยกพี่น้องครับใน คำแปล ของ ซูเราะห์ฟาติฮะห์ซึ่งเป็นแม่บท เป็นซูเราะห์ที่มีความประเสริฐที่สุด นะแล้วก็เป็นซูเราะห์ที่เราใช้อ่านในละหมาดของเรา ทุกละหมาดนะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูละหมาดสุนัตก็ต้องอ่านฟาติฮะห์ แม้กระทั่งละหมาดญะนาซะห์เนี่ยตักเบรแรกก็อ่านฟาติฮะห์ <coughs> เป็นซูเราะห์ที่ถูกอ่านอยู่ ตลอดเวลา ในอายะห์ที่หนึ่งบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะโดยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมออันนี้เราก็แปลแต่ความจริงรายละเอียดเนี่ยพี่น้องเราอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะ อันนี้ก็อธิบายไปหมดแล้วนะการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก อัลเราะห์มานิรเราะฮีม ทั้งอัลเราะห์มานและอัลเราะฮีมนั้น เป็นอะไรพี่น้อง เป็นพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระนามของอัลลอฮ์ที่ถูกกล่าวไว้ มีทั้งหมด99พระนาม หนึ่งในนั้นก็มีทั้งอัลเราะห์มานและอัลเราะฮีม ดังนั้นชื่อ ที่ถูกเอามาตั้งเนี่ยพี่น้อง นะ ก็สามารถเอาพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยมาตั้งโดยที่มีคำว่าอับดุลเข้าไปข้างหน้า นะ อัลเราะห์มานนี่ตั้งไม่ได้นี่ของอัลลอฮ์เป็นชื่ออัลลอฮ์เอามาตั้งไม่ได้แต่ถ้าอยากจะ ให้เป็นชื่อเนี่ยให้เราตั้งว่าอับดุลเราะห์มานแปลว่าบ่าวของผู้ทรง เมตตาเห็นยัง นะ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีม ซึ่งก็ได้ พูดมาแล้วถึง ส่วนหนึ่งนะก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิหม่ามอัลกุรตุบีได้กล่าวว่าที่จริงแล้วพระองค์ได้บอกลักษณะของพระองค์เองว่าเป็นผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ หลังจากที่พระองค์ตรัสว่า พระผู้อภิบาลแห่ง สากลโลกก็คืออายะห์ที่2ใช่ไหม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เพื่อเป็นการกล่าวถึงสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีความหวัง เวลาพี่น้องไปยืมสตังค์ใครเนี่ย และปรากฏว่าคนคนนั้นเขาบอกว่าอ๋อเหรอเข้ามากี่คนก็ให้หมดคนเนี้ยเขาคน มีจิตใจ <coughs> ใจบุญสุนทาน พี่น้องหวังไหม ตอนเดินเข้าไปเนี่ยหวังเลยพี่น้องมีความหวังเลยเพราะอะไรเพราะเขาช่วยเหลือคนอื่นมาตั้งเยอะ เราก็ใช่อีกคนนึง นี่เห็นไหมนี่คือพูดถึงเรื่องมนุษย์เนี่ย แต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว <coughs> คุณลักษณะของพระองค์ ที่นำหน้าเลยก็คือความเมตตานะครับ ความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นอยู่เหนือกว่าความกริ้วของพระองค์ ในหะดีษบทหนึ่ง <coughs> หลังจากที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกเนี่ย พระองค์ก็บอกว่าพระองค์นั้นคือผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ เพราะเป็นการทำให้เกิดความรู้สึกมีความหวัง หลังจากได้กล่าวสิ่งที่ทำให้กลัวไปแล้ว ดังเช่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า นับบิอิบาดี อันนี อานัลกอฟูรุรเราะฮีม แท้จงแจ้งแก่บ่าว ของข้าว่า แท้จริง พระองค์คือผู้ทรงอภัย ผู้ทรง เมตตาเสมอ วะอันนะอาซาบีฮุวัลอาซาบ และแท้จริงการลงโทษของข้านั้นเป็นการลงโทษที่เจ็บแสบ นะ ซูเราะห์อัลฮิจร อายะที่49 50อัลลอฮ์กล่าวเรื่องอะไรก่อน เรื่องเมตตาก่อนนะ นำมาก่อน และ อีกอายะหนึ่ง ในซูเราะห์ อันอามอายะที่165อัลลอฮ์บอกว่าอินนะร็อบบะกะซารีอุล อิกอบ อินวะอินนะฮูละกอฟูรุรเราะฮีม แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าเป็นผู้ที่รวดเร็วในการลงโทษ และแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ นะ อายะนี้ก็จะเหมือนกับฟาติฮะห์ที่พูดถึง เรื่องอะไรก่อน เรื่องของพระองค์นั้นทรงอะไรครับ อภิบาลแห่งสากลโลกแล้วก็พูดถึงความเมตตา นะบางครั้งบางอายะก็พูดถึงเรื่องของการลงโทษแล้วก็ตามด้วยเรื่องของความเมตตา นะบางอายะก็พูดถึงเรื่องของความเมตตาแล้วก็ตามด้วยของเรื่องของการลงโทษ เขาได้กล่าวว่าคำว่าอัรร็อบ คำนี้ทำให้เกิดความหวาดกลัวที่บอกว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเนี่ยที่บอกหวาดกลัวคืออะไรเพราะร็อบเนี่ยทำให้เกิดความหวาดกลัวแต่คำว่าอัลเราะห์มานกับอัลเราะฮีมนั้นทำให้เกิดความหวังและความปรารถนา ดังนั้นหลักอีมานของมนุษย์ ของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ย เข้าฟันวะตอมานพี่น้องสองคำนี้คู่กัน มีความหวาดกลัว เวลาจะทำบาปเนี่ยกลัวก็เลยไม่ทำ ไอ้ที่ทำความดีก็หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์เตรียมรางวัลไว้ให้ไม่สูญเปล่าหรอก มีความหวังในความมีความหวังอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์ เห็นยัง ที่ไม่ทำบาปเพราะกลัวไอ้ที่ทำดีก็มีความหวังอ่ะ ถ้าอุสมานบินอัฟฟานบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องความกลัวของฉันแม้ว่าในโลกดุนยานี้จะมีคนตกนรกอยู่คนเดียวเนี่ยฉันก็กลัวว่าเป็นฉันนี่กลัวมากไหม กลัว เป็นเราบอกคนเดียวเหรอคงไม่ถึงฉันหรอกเห็นยัง ไอ้เราเนี่ยคนประมาท ถ้าในดุนยาเนี่ยมีคนตกนรกคนเดียวนะครับท่านอุสมานก็บอกฉันก็กลัวเหลือเกินว่าจะเป็นฉัน ในทางกลับกันว่าในดุนยานี้มีคนเข้าสวรรค์คนเดียวเนี่ยฉันก็หวังว่าจะเป็นฉันเห็นยัง กลัวก็กลัวสุดๆหวังก็มีความหวังสุดๆเหมือนกัน มันทำให้หัวใจของเรามีความอ่อนโยนแล้วก็อยู่กับศาสนา ในซอฮีฮ์มุสลิมพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เลายะอะละมุลมุมินมาอินดัลลอฮิมินัลอุกูบะห์ หากว่าผู้ศรัทธารู้ว่าถึงการลงโทษ หากว่าผู้ศรัทธาเนี่ย รู้ถึงการลงโทษณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย มาตอมีอะ ฟีญันนะติฮี ก็คงไม่มีใครอยากได้สวรรค์ของพระองค์เลย พี่น้องเข้าใจไหม อะไรพอรู้ถึงอาซาบในกูโบเนี่ย นะ พอนึกถึงอาซาบในกูโบพอไม่ใช่กูโบพอนึกถึงอาซาบที่จะถูกลงโทษเนี่ยไม่นึกถึงสวรรค์เลย แปลว่าขอให้รอดพ้นตรงนี้ก็ดีแล้ว เหมือนบางคนพี่น้อง เวลาจะตายเนี่ยสมมติอยู่ในเรือเรือจะจมเนี่ย มีใครนึกถึงโรงแรมที่พักไหม ไม่นึกหรอกนึกแค่ฝั่งเท่านั้นแหละ ถึงฝั่งก็ดีใจแล้ว นะนี่คือมันเป็นขั้นก่อน คือคนเราเวลาตกอยู่ในความ หวาดกลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คิดเอาแค่ตัวรอดก่อนฉันรอดมาก็ถือว่าดีแล้ว เวลาคนพี่น้องเวลาเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาถึงให้ทิ้งสัมภาระหมดเอาตัวเองรอดก่อนไอ้สัมภาระที่เตรียมมาเนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่ทิ้งไว้บนเครื่องนั่นเลยไม่ต้องแบกมาแบกมาเดี๋ยวจมน้ำ เขาบอกเอาตัวรอดก่อน ก็เหมือนกับหะดีษบทนี้ที่บอกว่า ถ้านึกถึงการลงโทษในอาซาบของอัลลอฮ์เนี่ยที่รุนแรงเนี่ยฉันแค่รอดตรงนี้ก็ดีใจแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วไม่นึกถึงสวรรค์แล้วแต่แน่นอนคนที่รอด จากไฟนรกการลงโทษของอัลลอฮ์เนี่ยแน่นอนอัลลอฮ์จะให้รางวัลก็คือสวรรค์นี่เป็นกำไรนะครับ วะลายะละมุลกาฟิร มาอินดัลลอฮิมินัรเราะห์มะฮ์ มากอนิตะมินเราะห์มะติฮิอะฮะดุนนบีบอกว่า ถ้าหากว่าคนที่ไม่ศรัทธาเนี่ยรู้ถึงความเมตตาณที่อัลลอฮ์ คงจะไม่มีคนใดที่หมดหวังจากความเมตตาของพระองค์เลยเห็นยัง ในความเมตตาของอัลลอฮ์ก็ที่สุดเหมือนกัน พี่น้องลองดูสิ ในหะดีษที่พูดถึงการทำบาปเนี่ย พี่น้องเคยดูข่าวอาชญากรรมไหม บางคนนี่ ถูกสาปแช่งถูกด่าเพราะไปฆ่าคนยกครอบครัว มีนะบางคนเนี่ยไปฆ่ายกบ้านเลย นะคนแก่เด็กคนชราผู้หญิงเล่นหมดฆ่าเขาหมด คำถามว่าดีไหมก็ไม่ดีอยู่แล้วนะพี่น้อง ทางในกฎหมายอิสลาม ก็ว่าด้วยเรื่องของการกิซอสการเอียดามการประหารชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งอยากจะกลับเนื้อกลับตัวล่ะ สมมุติว่าไม่ได้มี ไอ้ที่เขาไปสังหารมามันเป็นประเทศที่ไม่ได้มีกฎอะไรเลยเนี่ย อยากจะกลับเนื้อกลับตัว นะ คำถามว่าอัลลอฮ์ให้อภัยไหมแน่นอนพี่น้องก็กลับไปดูในหนังสือริยาดุสซอลีฮีนที่เล่าถึงชายคนหนึ่ง ที่ฆ่าคนมา99ศพพี่น้อง และอยากจะกลับเนื้อกลับตัวก็เลยไปหาคนคนหนึ่งที่เป็น เหมือนผู้รู้แต่ไม่รู้จริง นะทำตัวเหมือนผู้รู้ดูแล้วภายนอกแล้วเหมือนเป็นคนรู้แต่จริงๆใน เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเนี่ย ผมบอกว่า บางคนเนี่ยดูที่การแต่งตัวอย่างเดียว นะปรากฏว่าไอ้ข้างในเนี่ยโปร่งเลยพี่น้องไอ้ข้างนอกน่ะดูดี ปรากฏว่าเขาก็ไปถามว่าเนี่ยฉันฆ่าคนมาเรียก99คน ฉันจะมี การได้รับการ เมตตาจากอัลลอฮ์หรือไม่ จากพระเจ้าของฉันหรือไม่ ผู้ชายคนนั้นบอกมึงฆ่ามาคนมา99คนมันชั่วเหลือเกินเลวเหลือเกิน ไม่มีทางหรอกที่พระเจ้าจะอภัยให้ สักพักหนึ่งโมโหก็ฟันไปอีกหนึ่งศพพี่น้องกลายเป็นร้อยพอดี นี่ไม่รู้แล้วชี้เนี่ยตายมาแล้วนะพี่น้องเห็นยัง ไม่รู้แล้วอย่าชี้ สุดท้ายเป็นไงโดนฆ่าไปอีกหนึ่งศพ คราวนี้เขาก็ไปหาคนที่รู้จริงละพี่น้อง แล้วก็ไปปรึกษาและถูกคนเขาบอกว่าอัลลอฮ์ใครล่ะจะมาห้ามท่านระหว่างพระเจ้าของท่านในการที่จะอะไร ขออภัยโทษในการที่ท่านจะสำนึกผิดไม่มีใครห้ามท่านได้หรอก เขาก็กลับเนื้อกลับตัวพี่น้องแต่เขาแนะนำบอกว่าถ้าท่านอยากจะเริ่มต้นเนี่ยก็ขอให้เดินทางย้ายไปอยู่ คืออยู่ในสังคมเดิมๆพี่น้องบางครั้งมันกลับยาก นึกออกไหม คนคนหนึ่งพี่น้องอยู่ในวงยาเนี่ยขอโทษนะในยาเสพติดเนี่ยเพื่อนเนี่ย ชวนเสพตลอดเนี่ยถามว่าถ้าเรายังไม่ย้ายออกไปในสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ย เดี๋ยวมันก็วนกลับมาที่เดิม อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปหาสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ ก็อพยพเดินทางไปปรากฏว่าได้ครึ่งทางพี่น้องตาย พอตายเสร็จแล้วมาลาอิกะห์อีกคนมาลาอิกะห์ท่านหนึ่งจะเอาไปสวรรค์มาลาอิกะห์ท่านหนึ่งจะเอาไปที่ ลงโทษ นะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ให้วัดระยะเดินทางปรากฏว่าการเดินทางนั้นเข้าสู่ เมืองใหม่มากกว่าก็เลย ได้ไป สู่ความดีนะก็มีในรายงานบอกว่าอัลลอฮ์ช่วยด้วยพี่น้องก็คือ พอที่เสียแล้วเนี่ยก็มีการขยับให้เกินกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับนั้นพี่น้องเห็นไหมว่า นี่คือเรื่องที่ถูกกล่าวไว้ในพระมหาในเรื่องของหะดีษของท่านนบีนั้นเราเนี่ยต่อให้เรามีบาปขนาดไหนตราบใดที่วิญญาณเรายังไม่ถึงลูกกระเดือกดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ทางทิศตะวัน ตกเนี่ยพี่น้องก็ถือว่าโอกาสประตูในการตอบัตยังอยู่ นะครับรีบกลับเนื้อกลับตัวก่อนที่จะสายเกินไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن.